สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายนให้ฟังกันนะคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และก็ช่องวัน 31 เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศทางช่อง 3 กันก่อนแล้วกันค่ะเริ่มจากวันจันทร์อังคารและพุธค่ะเป็นละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะออกอากาศเป็นตอนที่ 11 12 และ 13 ค่ะก็ทำ new high นะคะได้เรตติ้ง 7.3 7.7 และ 7.5 ค่ะส่วนวันพุธพฤหัสค่ะเป็นละครเรื่องกลเกมรักค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 5 และ 6 ค่ะได้เรตติ้ง 2.4 และ 3.1 ค่ะและในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะเป็นละครรีรันเรื่องอย่าลืมฉันนะคะรีรันเป็นตอนที่ 11 และ 12 ได้เรตติ้ง 2.4 และ 2.3 ค่ะ ทางด้านช่อง 7 ค่ะเริ่มจากละครเรื่องแม่โขงค่ะออกอากาศทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งสำหรับตอนที่ 5 6 7 และ 8 นะคะได้เรตติ้ง 2.6 2.6 2.7 และ 2.7 ค่ะส่วนเวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะก็เป็นละครรีรันเรื่องสารวัตรใหญ่ค่ะรีรันตอนที่ 15 16 17 และ 18 ค่ะได้เรตติ้ง 1.7 1.9 1.8 และ 2.2 ค่ะและละครรีรันเรื่องเสาร์5นะคะที่ออกอากาศวันเสาร์และอาทิตย์ค่ะเสนอไปตอนที่ 11 และ 12 ค่ะได้เรตติ้ง 3.0 และ 2.9 ค่ะและสำหรับละครที่ออกอากาศทางช่องวัน 31 ค่ะเริ่มจากละครเรื่องชีวิตภาค 2 ออกอากาศเป็นตอนที่ 2 และ 3 ได้เรตติ้ง 1.2 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเลยค่ะส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสนะคะก็เป็นละครเรื่อง VIP รักซ่อนชู้ออกอากาศเป็นตอนที่ 11 และ 12 ได้เรตติ้ง 2.0 และ 2.2 ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ทางด้านช่อง 3 ค่ะเป็นละครเรื่องเจ้าสาวบ้านไร่ค่ะออกอากาศเป็นตอนจบนะคะปิดเรตติ้งไปด้วยเรตติ้ง 7.0 ค่ะส่วนละครรีรันต่อเนื่องนะคะเรื่อง1ดาวฟ้าเดียวค่ะรีรันในช่วง1ทุ่มถึง2ทุ่มนะคะได้เรตติ้งสูงสุดที่ 4.7 ในตอนที่ 22 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะในส่วนทางช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องมนตราฟ้าฟื้นออกอากาศเป็นตอนที่4ถึง8ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 4.2 ในตอนที่ 8 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะและทางช่องวัน 31 ค่ะเป็นละครเรื่องไลลาธิดายักษ์ภาค 2 ออกอากาศเป็นตอนที่9ถึง13 ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ 3.1 ในตอนที่ 9 10 และ 13 ค่ะเรามาจัดอันดับละครสุดปังประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายนกันค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็คือละครรีรันเรื่องเสาร์5ค่ะออกอากาศทางช่อง 7 นะคะได้เรตติ้ง 3.0 ในตอนที่ 11 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ เข้ามาใหม่อีกครั้งและมาอยู่ในอันดับที่ 2 ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกก็คือละครเรื่องกลเกมรักออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 3.1 ในตอนที่ 6 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอยู่เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือละครเรื่องพรหมลิขิตค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 7.7 ในตอนที่ 12 ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวสุดปังประจำที่ 13-19 พฤศจิกายนกันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือละครเรื่องมนตราฟ้าฟื้น ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 4.2 ในตอนที่ 8 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เนื่องจากเป็นละครรีรันต่อเนื่องเรื่องหนึ่งด้าวฟ้าเดียวค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.7 ในตอนที่ 22 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอยู่นะคะ ก็คือละครเรื่องเจ้าสาวบ้านไร่ค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 7.0 ในตอนที่ 28 หรือเป็นตอนจบนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ